ป้องกันการแอบอ้างถิ่นกำเนิดสินค้าไทย กระทรวงพาณิชย์เตรียมแผนการป้องกันการถูกเก็บภาษีสูง การส่งออกสินค้าไทยไปสหรัฐอเมริกา สหรัฐ มีความเสี่ยงจากการแอบอ้างถิ่นกำเนิดสินค้า ซึ่งสหรัฐกำลังเข้มงวดตรวจสอบการแอบอ้างถิ่นกำเนิดสินค้าจากไทยส่งออกไปสหรัฐหากพบว่าสินค้าถูกนำเข้าจากประเทศอื่น และแอบอ้างว่าเป็นสินค้าไทยอาจถูกเก็บภาษีนำเข้าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะกระทบทั้งความสามารถในการแข่งขันและรายได้จากการส่งออก แต่นี่คือจุดที่สร้างความพิพากษาขึ้นสหรัฐกำลังมองหาวิธีใหม่ในการพิจารณาถิ่นกำเนิดสินค้าโดยจะไม่เพียงแต่มองในกระบวนการผลิต Substantial Transformation แต่ยังพิจารณาสัดส่วนการใช้วัตถุดิบในไทย Local Content โดยนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่อาจกระทบต่อผู้ประกอบการไทยที่ส่งออกสินค้าไปสหรัฐ กระทรวงพาณิชย์ไม่นิ่งนอนโดยได้เตรียมโครงการ RVC-Up เพิ่ม Local Content ไทยสร้างโอกาสใหม่ในตลาดสหรัฐซึ่งมุ่งเน้นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการไทยในการส่งออกสินค้าไปสหรัฐโครงการนี้ประกอบด้วย สาม มาตรการคือ Up System พัฒนาระบบตรวจสอบถิ่นกำเนิดสินค้าด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ เพื่อเพิ่มความแม่นยำและลดเวลาการตรวจสอบคำขอรับรองส่งออก Up Knowledge ให้ความรู้และข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายใหม่ของสหรัฐให้กับผู้ประกอบการ Up Fund สนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยพิเศษให้กับผู้ประกอบการที่เพิ่มการใช้วัตถุดิบในประเทศ นอกจากนี้ยังมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อแก้ไขปัญหาการฝ่าฝืนกฎหมายในธุรกิจนอมินีและต่างชาติ ซึ่งเป็นการป้องกันการถูกลงโทษทางภาษีจากต่างประเทศและรักษาความน่าเชื่อถือในสินค้าไทยในตลาดสหรัฐ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการป้องกันการแอบอ้างถิ่นกำเนิดสินค้าไม่ได้เป็นเรื่องง่ายแต่กระทรวงพาณิชย์กำลังนำเสนอแผนการที่ครอบคลุมและมีศักยภาพซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการไทยสามารถป้องกันความเสี่ยงและรักษาสิทธิการค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพการป้องกันการแอบอ้างถิ่นกำเนิดสินค้าไทยไม่ใช่เพียงเรื่องของภาษีเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวข้องกับความน่าเชื่อถือของสินค้าไทยในตลาดโลกด้วย คุณคิดว่ากระทรวงพาณิชย์จะสามารถป้องกันการแอบอ้างถิ่นกำเนิดสินค้าไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสหรัฐในการพิจารณาถิ่นกำเนิดสินค้า อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายกันไป